เทิดเป็นคนหนุ่มใหญ่ชาวสุรินทร์อาชีพขายแรงงาน เคยแต่งงานแล้วมีเหตุให้ต้องหย่าร้าง ไม่มีลูกเขาจึงใช้ชีวิตลำพังด้วยหวังสักวันหนึ่งจะพบรักใครสักคนที่ไม่ทำให้ต้องช้ำใจ เรื่องการงานของเธอเคยทำเกี่ยวกับเดินสายไฟในอาคาร พอสิ้นสัญญาจ้างจะกลับไปทำนาอาชีพของบรรพบุรุษ เทิดไม่เคยคิดจะขายที่นาเอาทุนไปขายแรงงานในต่างประเทศอย่างที่เพื่อนๆทำกัน บางคนไปแล้วได้ดีกลับมาบางคนก็ถูกหลอก ต่างกับเขาที่มีปรัชญาชีวิตเลือกที่จะไม่เสี่ยงทำงานที่ไหนก็เหมือนกัน ขอเพียงรู้จักประหยัดเก็บออมอนาคตจะต้องดีอย่างแน่นอน ระยะเขาหันเหไปรับจ้างกรีดยางในจังหวัดใกล้เคียง ด้วยเกษตรกรหันมาทำสวนยางกันมาก เกษตรกรหลายรายทำแล้วไม่คุ้มได้ขายสวนยางเพื่อถอนทุนคืนไปก็มี นายทุนก็กว้านซื้อมาทำเอง แน่นอนว่านายทุนไม่ได้ลงปุ๋ยกับกรีดยางด้วยตัวเองแต่จ้างแรงงานมาทำให้จึงเกิดการจ้างงาน เทิดหันเหมาทำตรงนี้ด้วยเล็งเห็นว่าเป็นการจ้างตามปริมาณน้ำยางที่กรีดได้ไม่ได้จ้างรายวัน รายได้จะมากจะน้อยขึ้นอยู่กับปริมาณน้ำยางและความขยันของตนเอง กรีดยางจะทำตอนกลางคืน ขณะที่กลางวันเขายังสามารถทำงานรับจ้างเกี่ยวกับไฟฟ้าที่ถนัดได้ ระยะหลังมานี้ เทิดแอบเมียงมองแอบมีใจให้หญิงสาวคนหนึ่งเธอรับจ้างกรีดยางเช่นเดียวกันทำในสวนข้างเคียง วันนั้นเขากับเพื่อนได้ไปเดินสายไฟเข้าบ้านพักคนงานจึงได้พบหน้าเธอครั้งแรก ได้ยินมาว่าชื่อแตงอ่อนอายุ30ยังไม่มีลูกผัวแต่หาโอกาสพูดคุยทำความรู้จักไม่ได้เลยเจ้าเพื่อนที่ไปด้วยลบเร้าให้กับท่าเดียว เขาต้องการทำความรู้จักกับแตงอ่อนติดที่เพื่อนห้ามไว้ พอถามด้วยเหตุผลกลใดเพื่อนมีท่าทีกระอักกระอ่วนตอบคำถามแบบเลี่ยงๆทุกครั้งไป เหตุเกิดในคืนนั้น ช่วงเวลาที่คนกรีดยางไม่ชอบเอาเสียเลยนั่นคือ ฝนตก เมฆตั้งเขาตั้งแต่ตอนบ่ายแล้วมาตกตอนหัวค่ำทำท่าจะตกนานเสียด้วย หนุ่มใหญ่นอนขดพลิกตัวไปมาอยู่ในกระท่อมสวนยาง อากาศหนาวเย็นไม่ได้มีอำนาจไปกว่าความรู้สึกว้าเหว่ ไหนจะกับข้าวมื้อเย็นฝืดคอกินไม่อิ่มท้องกลางดึกจึงเกิดหิวขึ้นมา เธอจึงเปลี่ยนวิกฤตให้เป็นโอกาส ออกหาส่องกบส่องอึ่งที่มันออกมาร้องกันละงมเมื่อนึกถึงกลิ่นหอมของอึ่งยางในวันพรุ่งนี้ อีกอย่างหากหาได้มากเขาจะเอื้อเฟื้อนำไปแบ่งปันให้เพื่อนบ้านละแวกนั้น แม้ในหัวพลั่นเขตแล้วมองไปยังกระท่อมคนงานที่แตงอ่อนอาศัยอยู่ในสวนยางถัดไป เขาลุกขึ้นมาควานหาไฟฉายมาคาดหน้าผากกับข้องสะพายแล้วก้าวออกจากกระท่อมเพื่อส่องสัตว์ แม้เสียงหมาหอนจะดังแววดังฝ่าเสียงฝนมาเป็นระยะละแวกนี้มันเปี่ยว ไหนจะหมาหอนทุกคืนทำให้คนกรีดยางคนก่อนหน้าอยู่ไม่ได้ อาจเจออาถรรพ์ภูตผีก็ว่าไปนั้น หนุ่มใหญ่อย่างเขาไม่ได้คิดส่วนเรื่องผีเรื่องสางไม่เคยมีอยู่ในความคิด ไม่อย่างนั้นคงมาประกอบอาชีพเป็นคนกรีดยางไม่ได้ ใต้สวนยางมืดมิดเยือกเย็นจนขนลุก ไหนจะงูหากินกลางคืนที่มักจะเป็นงูพิษพวกมันเลื้อยกันให้พัน แสงไฟฉายสาดขวางกับเม็ดฝนพร่างเพลาดุจเข็มสีเงินบรรดาสิ่งมีชีวิตครึ่งบกครึ่งน้ำออกมาร่าเริงจับคู่ผสมพันธุ์ แต่มันก็เสี่ยงตกเป็นเหยื่อของงูรวมทั้งมนุษย์ผู้โดดเดี่ยวอ้างว้างอย่างเธอ เขาฉายไฟไปทางไหนก็เจอตาของเขียดสะท้อนแสงไฟไหนจะอึ่งอ่างตัวใหญ่ๆมีให้จับกันสนุกมือ เขาเดินให้พ่านอยู่คนเดียวนึกเอะใจทำไมละแวกนี้ไม่มีใครออกมาหาจับกบกันเลย ใช้เวลาไม่ถึง30 นาทีก็ได้มาเกือบเต็มคลองไหนจะย้อนกลับเอาเขียดเอาอึ่งไปขังไว้ก่อนแล้วย้อนกลับมาจับอีกรอบ คิดได้ดังนั้นเขาจึงหันหลังเดินดุ่มๆฝ่าความมืดไปยังกระท่อม ขังไว้ในกะละมังกับหาฝามาปิดมิดเฉด นึกในใจจับได้มากขนาดนี้พรุ่งนี้เช้าเห็นทีจะนำไปขายที่ตลาดชดเชยให้กับการขาดรายได้จากการกรีดยาง จับกบจับอึ่งมาได้เยอะพอสมควรเห็นทีจะพักผ่อนได้ แม้ฝนหยุดตกแล้ว ยังพอมีเวลาหากจะเสี่ยงกรีดยางเวลานี้ เขามานึกดูอีกทีไม่เสี่ยงดีกว่าอาบน้ำเสร็จจะได้เข้านอนพรุ่งนี้เช้าๆจะได้ตื่นเอาเขียดกับอึ่งไปขายที่ตลาดสด ท้องฟ้าหลังเที่ยงคืนพร่างเพลาด้วยแสงดาริกา อากาศเย็นเหมาะสำหรับการซุกตัวอยู่ในผ้าห่ม หมาตัวที่ขยันที่สุดยังขดตัวอยู่ใต้ถุน ริ่งรีดเร็วไรกรีดเสียงระงมหิ่งห้อยอวดแสงวีบบอมของมันตามก่อหญ้า หนุ่มใหญ่เอนกายลงบนที่นอนอย่างอ่อนระหวย ดวงตากำลังเปื่อๆ พันเห็นแสงไฟสีเขียววูบวาบจากทางหน้าต่าง มันโฉบลงมาเรียพื้นดินลอยไปทางหลังบ้าน ในสมองมันตื้อไปหมดเข้าใจว่าที่เห็นนั่นคงตาฝาดไป ความอ่อนเพลียทำให้หลับง่ายดายนานเท่าใดไม่อาจรู้ได้พันต้องสะดุ้งตื่นขึ้นเมื่อมีบางสิ่งทางหลังบ้านหล่นดังโครมคาม เสียงนั้นทำท่าไม่หยุด มันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ ขโมยหรือ ในที่สุดเขาก็ฝืนต่อความง่วงเพื่อไปเอาคำตอบ เลือกผ้าห่มออกมาพร้อมกับความหามีดที่เหน็บข้างฝามาถือไว้ให้พออุ่นใจ ไม่คิดเปิดไฟให้ผู้บุกรุกรู้ตัว จะได้จับให้มันขันให้ตายไปเลย ขโมยหรือหมาแมวกันแน่ หนุ่มใหญ่สะดุดสายตาที่เห็นแสงเขียวค่อนข้างเจิดจ้าราวกับตะเกียงพายุทำให้เผลอร้องออกมาอย่างตกใจ เจ้าสิ่งนั้นผ่าลอยหนีไปทันที ทิ้งซากกบเขียดอึ่งอ่างที่เขาอุตส่าห์หามาได้ตกเรี่ยรายตายเกลื่อนสภาพไม่สมประกอบจะเอาไปขายให้ใครได้ มันคือแสงอะไรกันแน่ ด้วยความอยากรู้อยากเห็นเกิดมาในบันดล เขาตัดสินใจวิ่งติดตามดวงไฟประหลาดไม่ลดละ น่าแปลกดวงไฟมุ่งหน้าไปยังทิศทางที่เขาจากมา คือบริเวณที่มีกบเขียดชุกชุม ดวงไฟประหลาดมันลอยอยู่สูงพอสมควร ในที่สุดก็โฉบวูบและเลี่ยดินคล้ายกำลังค้นหาสิ่งของบนพื้นดิน เทิดหายใจแผ่วเบาจะหลดปลายเท้าให้เงียบเข้าไว้เข้าไปหลบอยู่หลังพุ่มไม้ สายตาจดจ้องไปยังดวงไฟนั้น เขาเพ่งมองดูจนมันเกิดอาการขนลุกซู่แทบไม่อยากเชื่อสายตา เพราะสิ่งที่มองเห็นนั้นมันคือศีรษะของผู้หญิงเส้นผมยาวสลวย ส่วนที่ห้อยลงมานั้นล้วนเป็นอวัยวะภายในของมนุษย์ ใช่ว่าไม่เคยเห็นบ้านเขาสุรินทร์ก็ขึ้นชื่อเรื่องผีชนิดนี้มันคือกระสืออย่างแท้แน่นอน เทิดไม่ใช่คนกลัวผี ดังนั้นภาพตรงหน้าจึงไม่ได้ทำให้เขาเกิดอาการช็อก แต่ตกตะลึงอยู่สักพักหนึ่ง แล้วความคิดบางอย่างก็วาบเข้ามาในหัว เขาตัดสินใจก้าวเข้าไปหาตั้งใจจะพิสูจน์ความจริงให้เห็นกับตาว่าเป็นใครใช่คนที่เขารู้จักหรือไม่ ทว่าแค่เหยียบกิ่งไม้ดังกระสือก็รู้ตัวได้ทะยานขึ้นเหมือนจะรู้ตัวว่ามีคนเห็นแล้ว เขาทำได้เพียงวิ่งตามมันลอยไปได้ไม่เร็วนักไหนจะวิ่งไปต้องระวังงูตามผืนทำให้วิ่งได้ช้าไปด้วย มีครั้งหนึ่งหกล้มพื้นดินมันเลื่อนพอนานเข้าทำเอาเหงื่อโชกจนกระทั่งดวงไฟกระสือหายวับไปฝ่ายติดตามจำต้องถอดใจเห็นจะต้องกลับ พอกวาดตามองรอบตัวแทบไม่อยากเชื่อสายตา ปรากฏที่นี่คือ สวนยางของแตงอ่อนกระท่อมของเธอก็อยู่ตรงหน้าแล้ว เทิดถอนหายใจดังเฮือกอยากเข้าไปบอกไปเตือนเขาไปพบเจออะไรมาบ้างแต่เวลานี้ยังไม่สว่างเขาจึงตัดใจเสีย รุ่งแจ้งมาถึงเขาไม่ได้หลับเลยจึงหันไปทำโน่นทำนี่เช่นเช็ดถูบ้านต่อมาก็หุงข้าวกับย่างเขียดกลิ่นของมันช่างหอมโอชะน่ากินนัก พันเกิดอะไรดีๆขึ้นมาได้ จะต้องเอาเขียดย่างไปแบ่งให้กับแตงอ่อนรวมทั้งเตือนให้เธอระวังกระสือ พอทุกอย่างเสร็จสรรพจึงหิ้วไปใส่ในตะกร้าหน้ารถจักรยานรีบปั่นไปยังอีกสวนด้วยใจสุขหล้น บริเวณหน้าบ้านพักของแตงอ่อนปลูกพืชผักไว้หลายอย่าง ไหนจะกล้วยไม้ผูกไว้กับต้นไม้กำลังผลิดอกออกช่อและดูสวยงาม สกุณาส่งเสียงเจือแจ้วอยู่บนพุ่มพฤกษาบ้างก็โฉบลงมาเขย่าตัวสลัดขนในแอ่งน้ำขังจากฝนตกเมื่อคืน น่าแปลกที่นี่เคยมีคนอาศัยอยู่เป็นครอบครัวแต่ตอนนี้มีเพียงแตงอ่อนอยู่เพียงลำพังบรรยากาศจึงเงียบเชียบเหมือนไม่มีคนอยู่ หนุ่มใหญ่หันหลีหันขวางก่อนจะสะดุ้งเมื่อได้ยินเสียงเรียกมาจากด้านหลัง คุณมาหาใครคะ เจ้าของน้ำเสียงคือแตงอ่อนนั่นเอง ทำเอาหนุ่มใหญ่หัวใจแทบวายเพิ่งได้สบตากับเธอเป็นครั้งแรก ดวงตาหวานปนเศร้าคู่นั้นช่างน่าค้นหา ยิ่งมองยิ่งเพลินตาไม่รู้เบื่อ คะ คือ ผมจะมาหาลุงสีครับ เขารู้สึกว่าคำพูดของตัวเองฟังดูตะกุกตะกักไม่มีความมั่นใจเลยสักนิด หญิงสาวยิ้มเห็นฟันขาวรอยยิ้มของเธอยิ่งทำให้หัวใจของหนุ่มใหญ่เต้นผิดจังหวะไม่น่าเชื่อว่าเขาจะเกิดความรู้สึกราวกับหนุ่มน้อยไร้เดียงสาได้น่าอายเพียงนี้ เมื่อที่ถือไม้เขียดย่างมาด้วยจะยื่นให้ติดที่ยังเขินอายเขายิ้มกลบเกลื่อนทำทีกระแอมไอแล้วพูดต่อว่า คือ เมื่อคืนฝนตกกบเขียดออกมาเยอะก็เลย อุ๊ยน่ากินจังเขียดย่างทั้งนั้นเลย ใช่ครับผมกะว่าจะเอามาแบ่งให้ กำลังนึกอยากกินอยู่เชียวขอบคุณนะคะ เธอยิ้มอีกแล้วดวงตาคู่นั้นสุขใสทำเอาหัวใจหนุ่มเต้นแรง ว่าแต่ ลุงศรีป้าดากับลูกอีก2 คนหายไปไหนกันหมดแล้ว ย้ายไปหมดแล้วค่ะ แตงอ่อนจากที่ยิ้มแย้มดวงตาคู่นั้นสลดลงเทิดอึกอักในลำคออยากพูดอยากถามมากกว่านี้ไม่ใช่เรื่องของครอบครัวลุงศรีแต่อยากทำความรู้จักกับเธอให้มากกว่านี้ ก็ตั้งแต่เมื่อครั้งเข้ามาเดินสายไฟครั้งนั้นมันหาโอกาสไม่ได้เลย กินข้าวด้วยกันนะฉันอยู่คนเดียวกำลังเหงา ว่าแต่จะให้เรียกพี่ชายว่าอะไรดี เทิดยิ้มเป็นคำตอบจากขู่ร้องออกมาเสียจริงไม่คาดคิดเธอเป็นฝ่ายเอ่ยขึ้นมาก่อน ชื่อเทิดครับคนสุรินทร์ แตงอ่อนค่ะดีใจจังได้เจอคนบ้านเดียวกัน ชายหนุ่มกับหญิงสาวนั่งกินบนแคร่หน้าบ้านเคี้ยวข้าวกับพูดคุยไปด้วยใจสุขล้น ความสนิทสนมบังเกิดขึ้นอย่างรวดเร็ว ใครผ่านมาเห็นเข้าจะเข้าใจว่าเป็นผัวเมีย เขาพูดคุยด้วยจนแน่ใจเธอไม่มีใคร แม้แต่ญาติสนิทมิตรสหายต้องออกจากบ้านที่สุรินทร์มาหางานทำตามลำพัง ส่วนเขาเป็นคนตัวเปล่าจึงรับอาสาจะแวะเวียนมาหา ว่าแต่ลุงศรีกับป้าดาไปไหนแล้วครับไม่บอกไม่กล่าวกันเลยผมเคยมากินเหล้ากับแกบ่อย เขาวกกลับมาพูดคุยเรื่องเดิมแตงอ่อนก้มหน้าลงอาจจะด้วยความน้อยเนื้อต่ำใจ ครอบครัวลุงศรีเห็นบอกจะย้ายไปทำงานในกรุงเทพจากพี่เทิดกรีดยางได้เงินน้อยฉันเองเห็นจะต้องไปสักวันเหมือนกัน เห็นด้วยนะแรกๆเงินก็ดีหรอกแต่พอฝนลงมันไม่ได้น้ำยางเลยน้ำฝนพาไปหมดช่วงนี้กำลังเข้าหน้าฝนด้วย ผมเห็นจะขอเถ้าแก่พักงานทางนี้ก่อนหมดหน้าฝนจะกลับมาใหม่ แล้วพี่เทิดจะไปทางไหนต่อช่วยแนะนำให้ฉันได้ไหมฉันฉาบปูนก่ออิฐได้นะ ชายหนุ่มกระอึกกระอักในลำคอ เขารีบตั้งสติไหนๆโอกาสดีๆแบบนี้หาไม่ได้ง่ายก็ควรจะสานต่อความสัมพันธ์ให้ใกล้ชิดมากขึ้น งานกรรมกรผมรู้จักพวกรับเหมาหลายคนแนะนำให้ได้ ฝากพี่เทิดด้วยนะไม่มีที่ไปจริงๆเราเข้ากรุงเทพด้วยกันก็ได้ เพียงนั้นว่าแตงอ่อนจะขอติดตามเทิดไปด้วย เขาเคี้ยวข้าวด้วยใจสุขล้นสักครู่จึงขอตัวกลับ ปั่นจักรยานด้วยหัวใจพองโตไม่คิดฟุ้งซ่านเรื่องของแตงอ่อนอีกแล้ว ในเมื่อต่างก็เป็นโสดและเธอไม่ปิดกันเขาจึงมีสิทธิ์เข้าหาเธอได้ ปกติเวลามีงานจ้างเดินสายไฟตามบ้านเพื่อนจะมาตามเผอิญขี่รถผ่านเห็นเธอเพิ่งออกมาจากบ้านพักของแตงอ่อนจึงเก็บงำเรื่องนี้ไว้ตอนทำงานจึงได้หาโอกาสพูดคุยเรื่องของแตงอ่อน เฮ้ยเทิด แกอย่าไปยุ่งกับผู้หญิงคนนั้นเลยกูขอเตือน อะไรวะพูดอย่างกับแตงอ่อนเป็นคนไม่ดี แกเชื่อเรื่องกระสือหรือเปล่า แล้วที่เทิดเดาไว้ก็เป็นจริง เจ้าเพื่อนคนนี้ได้กล่าวหาแตงอ่อนเป็นกระสือในเมื่อเขาเองยังเคยเห็นมันหายไปทางบ้านพักของแตงอ่อน เรื่องแบบนี้ไม่มีพยานหลักฐานจะปรักปรำไม่ได้เขาไม่มีทางเชื่อดูยังไงเธอก็เป็นคนปกติ นานวัดเขาเธอได้เที่ยวไล่เที่ยวคือไปบ้านพักของแตงอ่อนไม่สนใจคำท้าทานของเพื่อน ไหนจะปากชาวบ้านย่านนั้นที่นับวันจะหนาหูขึ้นทุกที มันกดดันทำให้แตงอ่อนเร่งคิดอ่านหาทางย้ายไปเริ่มต้นชีวิตและการงานในถิ่นอื่น และคู่คิดไม่พ้นเทิดด้วยมีเขาอยู่เคียงข้างเธอเสมอ ในค่ำคืนหนึ่งขณะที่เทิดกำลังกรีดหน้ายางได้เกิดเรื่องไม่คาดคิดขึ้น เสียงปืนดังมาจากไกลมาไกล ไหนจะผู้คนร้องโวกเวกโวยวายราวกับติดตามคนร้าย ทันใดนั้นแสงสีเขียวค่อนข้างเจิดจ้าราวกับตะเกียงพายุลอยผ่านหน้าเขาไปทางบ้านพักของเขาดูเหมือนจะเข้าไปหลบในนั้น อึดใจต่อมา มีกลุ่มคนถือมีดถือปืนบุกรุกเข้ามาในสวนหนึ่งในนั้นมีเพื่อนของเขาเอง พอเห็นเขาก็ตรงเข้ามาสอบถามว่าได้เห็นอะไรแปลกๆผ่านมาทางนี้ไหม เทิดอึกอักที่จะตอบคำถาม ทันใดนั้นก็ชี้ไปทางบ้านพักของแตงอ่อน ฉันเคยเห็นดวงไฟสีเขียวลอยไปทางนั้นเพื่อน คนพวกนั้นก็กูไปทางที่เขาชี้แล้วยังส่งเสียงกลด่าราวกับจะตามไปฆ่าฟันกระสือให้ได้ เทิดระบายลมหายใจออกเขาไม่ได้โกหกเพราะเห็นจริงๆแต่มันเมื่อหลายวันก่อน ขณะกำลังเดินกลับกระท่อมด้วยใจเหม่อลอย ดวงไฟปริศนาลอยผ่านหน้า เทิดมองตะลึงจนบังเกิดอาการขนลุกซู่แทบไม่เชื่อสายตา มันคือศีรษะของผู้หญิง มีเส้นผมยาวปกคลุมส่วนที่ห้อยลงมานั้นล้วนเป็นอวัยวะภายในของมนุษย์เจ้าสิ่งนั้นลอยไปให้เผอิญหันหน้ามา ไม่ผิดแน่แล้วสิ่งนั้นคือกระสือแล้วใบหน้านั้นคือดวงหน้าเดียวกับแตงอ่อนราวกับฝาแฝด ชายหนุ่มมองตามด้วยหัวใจเต้นรัวผิดจังหวะขึ้นมาทันทีไม่มีวี่แววจะบ่งบอกสักนิดว่าแตงอ่อนจะเป็นกระสือ หรือที่ผ่านมาเขาหลอกตัวเองไปวันๆเช่นนั้นหรือ เขาคือน้ำลายฝืดคอด้วยความคิดขัดแย้งกันเอง รุ่งเช้ามาเธอไปพบแตงอ่อนเขาอยากจะพูดอะไรกับเธอหลายอย่างแต่มันจุกอกพูดไม่ออกต่างยืนซึมไม่พูดจาโดยเฉพาะเธอเขารู้ว่าตัวเองยามนี้เหมือนไอ้โง่คนหนึ่ง เวลานี้เขาได้บอกกล่าวกับเฒ่าแก่ขอยุติงานจ้างเฒ่าแก่เข้าใจช่วงนี้หน้าฝนจำต้องปิดหน้ายางหากเขาสนใจจะกลับมาทำเมื่อไหร่ก็ได้ด้วยรักชอบในอัธยาศัยใจคอ ถ้ากลับมาที่พักด้วยหัวใจหดหู่ไม่ว่าจะนั่งจะนอนไม่เคยวายเว้น ทำได้เพียงจัดแจงเก็บสัมภาระทั้งหมดใส่กระเป๋าก่อนหน้านี้ได้ไปซื้อตั๋วเดินทางเข้ากรุงเทพจำนวน2 ใบตอนนี้อีกใบคงไม่เจ้าของเหมือนอดีตของเขาที่ถูกเมียสวมเขาพอนานวันชาวบ้านรู้เห็นเขาเสียงร่ำลือซุบซิบนินทาหนาหูหญิงชั่วเกรงจะถูกจับได้เลือกหนีไปกับชายชู้ พอเกิดความคิดดังกล่าวชายหนุ่มรีบสลัดทิ้งจากหัว เขาผ่านช่วงแย่ๆมาแล้วในเมื่อยังมีแม่ที่ต้องส่งเสียเลี้ยงดูอีกจะขอเข้มแข็งยืนหยัดอยู่บนโลกใบนี้ ยุคนี้ทำมาหากินฝืดเคืองอยู่ตัวคนเดียวก็ดีเหมือนกันหาเงินมาได้เหลือกินเหลือใช้มีเก็บออมมีเหลือไว้ซื้อทองหยองมาประดับกายซื้อรถซื้อบ้าน ชายหนุ่มคิดเช่นนั้นจริงๆชีวิตนี้เขาไม่ชอบเสี่ยงกับอะไรทั้งนั้น ชายหนุ่มแบกกระเป๋าเป้ด้วยใจเลื่อนลอยออกจากบ้านหมายใจจะขึ้นรถสองแถวไปต่อรถทัวร์ที่จุดจำหน่ายตั๋วในตัวอำเภอ ทันใดนั้นเป็นต้องพังงะต้องล่าถอยกลับมา เมื่อเห็นคนกลุ่มหนึ่งเขาเหล่านั้นมีอาการกระเฮี้ยนกระหือรือท่าทางเดาไม่ยากจะมาขับไล่กระสือเป็นแน่ อะไรบางอย่างทำให้เขาตัดสินใจจะหวนกลับไปให้ถึงบ้านของแตงอ่อนก่อนคนพวกนี้ ชายหนุ่มสลัดเรื่องกระสือทิ้งเวลานี้เขาจะยอมให้ผู้หญิงคนหนึ่งต้องได้รับอันตรายจากชาวบ้านพวกนี้ไม่ได้ แตงอ่อนแตงอ่อนหนีแล้ว พี่เทิดนั่นพี่ใช่ไหม หญิงสาวมีน้ำตาคลอด้วยคิดว่าเขาจะทิ้งเธอไปแล้ว ขอโทษจริงๆครับแต่ผมลืมเอาของบางอย่างมาให้ได้มาตั้งแต่เมื่อวานแล้ว มันคือตั๋วโดยสารเข้ากรุงเทพ ได้ยื่นให้กับเธอ ว่ากันว่าดวงตาคือหน้าต่างของหัวใจต่างสบตากันจนนิ่งงัน เสียงชาวบ้านพวกนั้นใกล้เข้ามาแตงอ่อนเก็บเสื้อผ้าไว้ก่อนแล้วเทิดคว้าข้อมือเธออ้อมไปทางป่าละเมาะเพื่อจะตัดลัดไปขึ้นถนนหลวง โชคดีมีรถสองแถววิ่งผ่านมาพอดี รับคู่หนุ่มสาวขึ้นรถ ทั้งสองคนทันเห็นบ้านพักหลังนั้นมีควันไฟพวยพุ่ง เพียงพริบตาเดียวบ้านไม้ก็กลายเป็นกองเพลิงลุกโชติช่วงท่ามกลางเสียงร้องโห่ด้วยความปิติยินดีของชาวบ้าน ชายหนุ่มหายใจหอบได้แต่มองหญิงสาวที่เอาแต่ก้มหน้ายิ้มอย่างสุขใจ เขาไม่สามารถอธิบายกับตนเองได้เลยทำไมถึงทำเช่นนี้รู้แต่เพียงต้องการปกป้องเธอให้ถึงที่สุด มีร้อยพันคำพูดจะเปล่งออกมาแต่ทำได้เพียงกุมมือกันไว้เท่านั้น อนาคตต่อจากนี้เป็นสิ่งไม่แน่นอนและเขาก็เลือกที่จะเสี่ยงด้วยหัวใจ เรื่องราวก็มีเท่านี้ครับ รักแท้แม้เป็นกระสือ ขอบพระคุณครับ